ครับน้องๆครับและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ชั้น 4 นะครับของอาคารพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นั่นเองครับและตอนนี้ครับห้องที่พี่มินยืนอยู่กับท่านอาจารย์เนี่ยนะครับก็คือห้องนิทรรศการดาวเคราะห์สีฟ้านั่นเองครับครับผมอาจารย์ครับมาถึงห้องนี้แล้วเนี่ยคำถามแรกที่อยากจะถามก็คือ โครงสร้างภายในของโลกเราเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋ออันดับแรกเลยนะคะโครงสร้างของเราเนี่ยแบ่งออกเป็น4ชั้น
สี่ชั้นครับ
ชั้นแรกที่เราอาศัยอยู่เนี่ยคือชั้นเปลือกโลกนะคะ
อืมครับผม
ก็จะประกอบไปด้วยแผ่นดินแผ่นหินแล้วก็ผืนน้ำชั้นที่ 2คือชั้นแมนเทิล
ครับ
นะคะ
ครับผม
ไอ้พลบามาจากชั้นนี้นี่แหละนะคะชั้นที่3คือแก่นโลกชั้นนอกแก่นโลกชั้นนอกนี่จะประกอบไปด้วยนิกเกิลแล้วก็เหล็กที่มันหลอมเหลวอยู่นะคะแล้วก็แก่นโลกชั้นในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเหล็กก็นิกเกิลเหมือนกันแต่ว่ามีสถานะเป็นของแข็งค่ะน้องมิน
โลก อ๋อ ครับ อืมครับโอ้พวกเราอยู่นี่คือชั้นแรกเลยนะครับ
ค่ะชั้นนอกสุดชั้นเปลือกโลก
ชั้นเปลือกโลกเลยครับและ
ค่ะ
เขาที่บอกว่าเปลือกโลกมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเนี่ยจริงหรือเปล่าครับ
อ๋อถูกต้องแล้วค่ะโลกของเรานี่นะคะมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลาแต่การเคลื่อนที่เนี่ยเกิดขึ้นจากว่าเนื่องจากภายในโลกเนี่ยมีอุณหภูมิสูงมากเนื่องจากอุณหภูมิที่สูงเนี่ยมันก็เลยส่งผ่านความร้อนทำให้เปลือกโลกเนี่ยขยับนะคะ
อ้าวครับ อืมส่งผ่านออกมา
เมื่อเปลือกโลกขยับปุ๊บมันก็เกิดการเคลื่อนที่นะคะ
โอ้ครับอุ๊ยตลอดเวลา24ชั่วโมงเลย
ตลอดเวลาค่ะ
เอาแล้วทำไมเราถึงไม่ได้รู้สึกอะไรเลยครับทั้งๆที่เปลือกโลกน่าจะอยู่ใต้พื้นดินที่พวกเราเหยียบกัน
เราเป็นแค่มนุษย์ตัวเล็กๆที่อยู่บนพื้นโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับผม
ในขณะที่โลกเคลื่อนที่อยู่เนี่ยเราจะไม่รู้สึกค่ะเราด้วยอัตราการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเคลื่อนที่สักประมาณ
อ๋อเหรอครับ
1-3 เซนติเมตรแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อแทบจะไม่รู้สึกเลยก็ว่าได้นะครับ
แทบจะไม่รู้สึกเลยค่ะ
อืมครับผมแล้วการเคลื่อนที่ของโลกเนี่ยมันเหมือนกับเคลื่อนที่ครั้งหนึ่งเนี่ย มีสึนามิอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเป็นหลักการเดียวกันหรือเปล่าครับตรงนั้น
อ๋อ อาจจะทำให้เกิดได้ถ้าเกิดการเคลื่อนที่อย่างรุนแรงอันนี้ต้องขออนุญาตอธิบายน้องมินก่อนนะคะว่าการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็น
ครับ
สามอย่างที่เราเรียนกันนะคะมีเคลื่อนที่เข้าหากัน
ครับผม ครับ
เปลือกโลกสองแผ่นเคลื่อนที่เฉือนผ่านกัน
อืม
แล้วก็เปลือกโลกเคลื่อนที่แยกออกจากกัน
อ๋อครับมีสามอย่าง
ค่ะ มี และลักษณะที่การเกิดสึนามิเนี่ยก็คือเปลือกโลกเคลื่อนที่เข้าหากันแล้วก็ย้อนขึ้น
ครับผม
อ่ะทีนี้น้องมินต้องนึกถึงว่าการเกิดสึนามิเนี่ยมันจะต้องอยู่บริเวณที่มีทะเลใช่ไหมคะมีทะเลมีน้ำเยอะๆขออนุญาตอธิบายอย่างนี้นะคะเคลื่อนที่อย่างนี้น้ำที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันก็จะตกลงมาในช่องว่างอย่างรวดเร็ว
ครับผม อืมครับ
แล้วสภาพมันก็จะปรับระดับให้เท่ากันแล้วมันก็จะเกิดการตีกลับ ด้วยการตีกลับที่รุนแรงนี่แหละเลยทำให้เกิดสึนามิค่ะ
อ๋อคือการตีกลับที่เป็นวงกว้างเป็นแผ่นใหญ่ๆปุ้มขึ้นมาก็เลยกลายเป็นสึนามิได้
ค่ะ ค่ะแต่ว่าต้องเกิดในต้องมีขนาดใหญ่ใหญ่เลยนะคะถึงจะเกิดสึนามิได้
โอ้ ครับ ครับผมแล้วอย่างสึนามิที่เกิดภัยพิบัติของประเทศไทยเราที่ผ่านมานะครับมีการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกในแนวทางหรือว่าชนิดแบบไหนครับ
ครั้งที่แล้วที่เราเจอกันนะคะก็จะเป็นการเคลื่อนที่แบบย้อนกลับ
ใช่ครับ ย้อนกลับเหมือนกัน
เคลื่อนที่แบบเข้าหากันนั่นแหละแต่ว่าย้อนกลับ
อ๋อเข้าหากันก็คือจะเข้าหาเหลื่อมๆกันนิดนึงแล้วก็ตีกลับขึ้นมา
ค่ะ ใช่ ตีกลับขึ้นมาแบบนั้นเลยค่ะ
อ๋อครับการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกของเราเนี่ยเขาเรียกว่ารอยเลื่อนใช่ไหมครับรอยเลื่อนของเปลือกโลก
การเคลื่อนที่ของเปลือกโลกนี่เกิดจากรอยเลื่อน
อ๋อเกิดจากรอยเลื่อน
ค่ะ
อย่างประเทศไทยของเราเนี่ยพบในที่ไหนบ้างครับ
ของประเทศไทยนี่มีกระจายอยู่ทั่วไปแต่ที่เยอะที่สุดจะอยู่ทางภาคเหนือของเราค่ะ
อ๋ออยู่ภาคเหนือแถวๆที่บ้านที่คุณปู่ผมอยู่เลยแถวๆแม่จันใช่ไหมฮะที่ดังๆใช่ไหมค่รับอืม
ใช ใช่ค่ะแต่ว่าที่เราได้รับผลกระทบส่วนใหญ่เนี่ยจะแบบ จะเกิดจากรอยเลื่อนของเพื่อนบ้านที่ส่งผลรุนแรงกระทบ
อ๋อครับ
ต่อเนื่องมาถึงมาถึงบ้านเรา
อืมผลกระทบจากรอยเลื่อนเพื่อนบ้านต่างประเทศเราก็จะรู้สึกได้ว่าโอ้แผ่นดินไหวอะไรพวกนี้นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้แผ่นดินไหวหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ก็การเคลื่อนที่ของเปลือกโลกทำให้เกิดแผ่นดินไหวค่ะ
อืม ครับผมเป็นยังไงบ้างเลยครับน้องๆครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวของการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกครับเรียกได้ว่าน้องๆได้รับความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นเลยใช่ไหมล่ะครับในคลิปต่อไปครับเราจะไปสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจของวิทยาศาสตร์ในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งนี้นะครับแน่นอนครับว่ามีเรื่องราวให้น้องๆได้สำรวจและก็ติดตามศึกษาอีกแน่นอนครับเจอกันในคลิปหน้าครับ